อย่าสัญญาอะไรมั่วๆนี่คือคำพูดที่ออกมาจากปากน้องไครียะแกนนำกลุ่มชนะรักถิ่นนะครับที่ออกมาทวงคำสัญญาจากรัฐบาลจากพลเอกประยุทธ์โดยบอกว่าอย่าสัญญาอะไรมั่วๆคุณผู้ชมครับคือเรื่องนี้มันต้องย้อนกลับไปเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ที่กลุ่มชนะรักถิ่นเนี่ยนะครับเข้ามาชุมนุมที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับก็ตั้งให้ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในตอนนั้น มาเจรจา พอมาเจรจาปุ๊บ ก็ตกลงทำบันทึกข้อตกลงหรือที่เรียกว่า MOU กับกลุ่มชนะรักถิ่นจนทำให้กลุ่มชนะรักถิ่นนั้นเนี่ยนะครับเขายอมสลายตัว แล้วก็กลับไปที่ ท้องถิ่นของเขา วันนั้น MOU ปรากฏออกมาชัดเจนแล้วก็มีลายเซ็นของผู้กองธรรมนัส คุณผู้ชมครับผ่านไปแล้ว1 ปี กลุ่มชนะรักถิ่นเขาก็ทำถูกแล้วเขาก็เดินทางกลับมาที่ทำเนียบรัฐบาล เพื่อทวงถามสิ่งที่ตกลงกันเอาไว้ เนื่องจากพี่น้องประชาชนกลุ่มนี้เขาเห็นว่า ในขณะที่ตกลงกันเนี่ยนะครับบอกว่าจะทำประชาพิจารณ์สอบถามความคิดเห็นของประชาชนให้เรียบร้อย ก่อนที่จะทำหรือไม่ทำ นิคมอุตสาหกรรมชนะ พวกเขาอยู่ในพื้นที่พวกเขาเห็นพวกเขาบอกว่าเขาเห็นนายทุนเดินหน้าทำงานอยู่เลยเขาเห็นสอบต.เดินหน้าทำงานอยู่เลย เพราะฉะนั้นเขาจึงรู้สึกว่าบันทึกข้อตกลงที่ทำกันไว้เนี่ยบอกว่าให้หยุดก่อน ให้ไปทำประชาพิจารณ์สำรวจความคิดเห็นต่างๆนานาให้เรียบร้อยก่อนเนี่ยแล้วทำไมในพื้นที่นายทุนก็ดีหรือว่าสอบต.ก็ดีเนี่ย ยังเหมือนกับเดินหน้าโครงการอยู่เลยพวกเขางง เขาก็เลยต้องมาทวงถามที่ทำเนียบรัฐบาล ก็ถูกแล้ว มิหนำซ้ำพอเขามาทวงถามยังโดนจับยังโดนสลายการชุมนุมยังถูกดำเนินคดีมันน่าเจ็บใจไหมคุณผู้ชมครับมันน่าเจ็บใจไหมไม่ได้มาสร้างความเดือดร้อนความวุ่นวายอะไรเลยนะครับเพิ่งมาถึงตอนเย็นแล้วก็มาตามสัญญา ที่เคยคุยกันเอาไว้โอ้โหตอนนั้นมันปรากฏภาพหมดแล้วครับร้อยเอกธรรมนัสกับทีมงานเนี่ยนะครับโอ้โหมันนั่งกับพื้นนั่งขัดสมาธิพูดคุยกับชาวบ้านใช้ใจแลกใจ จำได้ไหมครับ ส่วนวันข้างหน้าอันนี้ผมขอขั้นนะครับจะทำหรือไม่ทำจะเห็นศึกษา มันเป็นเรื่องรายละเอียดแล้วที่ต้อง ไปทำความเข้าใจไปศึกษาผลกระทบทั้งผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นและโอกาสความสูญเสียต่อชาวบ้านต่อสภาพแวดล้อมต่อธรรมชาติอันนั้นมันต้องคิดมันต้องค้นมันต้องคว้าอย่างหนักนะอย่างหนักนะอันนั้นก็ว่ากันไปแต่วันนี้ ชาวบ้านเข้ามาทวงถามเข้ามาตามสัญญาก็เคยสัญญา ร้องเป็นเพลงยังได้เลยกลับไปจับเขากลับไปสลายเขา และที่ผมพูดถึงคำพูดของน้องไครียะที่บอกว่าอย่าสัญญามั่วๆสิมันเรื่องมันเกิดขึ้นได้ยังไงเรื่องจริงคุณผู้ชมครับ มันน่าเจ็บปวดมากเพราะอะไรรู้ไหมครับ พอนักข่าวไปถามพลเอกประยุทธ์นะเดี๋ยวดูคำพูดของคนเป็นนายกนะปัสสาวะเอาแบบเนี้ย บอกว่าผู้สื่อข่าวถามว่าแล้ว MOU ที่ทำกับชาวจะนะเมื่อปีที่แล้วอ่ะ พลเอกประยุทธ์ถามกลับว่าใครตกลงล่ะผู้สื่อข่าวก็เลยตอบว่าก็ร้อยเอกธรรมนัส พลเอกประยุทธ์ก็เลยบอกว่าเอ้าแล้วผมตกลงยังล่ะครม.ตกลงหรือยัง เมื่อถามต่อว่าแล้วจะต้องให้หน่วยงานใดเข้าไปแก้ไขปัญหาในพื้นที่หรือไม่พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าเดี๋ยวผมให้ทางสอบต.แล้วก็รัฐมนตรีสำนักเข้าไปดูแลไปตามหน่อยสิมันเกิดอะไรขึ้นมันควรจะแก้ไขอย่างไร เราต้องมองสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งไหนไม่มีประโยชน์สิ่งไหนที่มีปัญหามันก็ไม่ต้องไปทำเท่านั้นเองทำให้มันถูกต้องตามกติกาตามกฎหมายอะไรก็บางทีก็เจรจากับใครก็แล้วแต่ แล้วก็บอกว่าเวลาไปพูดตกลงกับเขาอย่าลืมว่ามันไม่ได้ผ่านครม.ผมเตือนหลายครั้งแล้วเวลาไปรับข้อสังเกตมาให้รัฐบาลนำมาสู่การแก้ไขนั่นคือวิธีการทำงานของรัฐบาลรอบคอบก็คือลอยตัวเลย คือมันไม่ใช่ว่าเรื่องมันมาเกิดวันนี้ จริงๆเรื่องนี้มันเกิดมาหลายปีแล้วแต่เราอย่าไปย้อนไกลแล้วครับเอาเฉพาะปีนึงเนี่ยแค่ว่าปีนึงก็เสียเวลาเปล่าประโยชน์ปีนึงก็ไม่ได้อะไรพลเอกประวิตรก็บอกว่าใจเย็นๆเขากำลังทำประชาพิจารณ์อยู่บอกว่าทำใจเย็นๆเนี่ยนะครับแต่ก็ไม่มีรายละเอียดมาให้ประชาชนดูนะ คือจะบอกว่ากำลังทำอยู่ก็ต้องแจกแจงครับ ว่าตั้งแต่ธันวาเดือนที่ปีที่แล้วเนี่ยมกรากุมภามีนาในแต่ละเดือนที่ผ่านพ้นไปหรือว่าแต่ในแต่ละไตรมาสเนี่ยนะคุณทำอะไรไปยังไงคุณต้องเอามาแจกแจงไม่ใช่คุณบอกว่าใจเย็นๆสิอย่าใจร้อนกำลังทำอยู่ แต่ ชาวบ้านเขาบอกเองว่าเขาเห็นสอบต.กับนายทุนในพื้นที่เนี่ยยังเดินหน้าทำงานอยู่เลยพวกเขาเลยงง ว่าสรุปรัฐบาลเนี่ยผิดสัญญารัฐบาลจริงใจหรือเปล่ารัฐบาลหลอกเขาหรือเปล่าแล้วพอมาถามเอาจับเขาสลายเขาอย่างเงี้ย แล้วพอไปถามเรื่อง MOU พลเอกประยุทธ์ลอยตัวเลยครับบอกว่าแล้วใครไปตกลงอ่ะ ผมตกลงหรือยังล่ะ อย่างนี้ก็ตายสิครับ แล้วชาวบ้านอีกหน่อยต้องอย่างนี้เลยนะครับอีกหน่อยเวลาชาวบ้านไปทำเนียบนายกต้องมาคุยเองครับ อีกคือการบริหารงานแบบเนี้ย พอมันเกิดเรื่องดีขึ้นเนี่ยก็บอกว่าเป็นผลงานตัวเอง พอมันเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นก็บอกว่าคนอื่นทำอย่างเงี้ยเหรอคนเป็นผู้นำ อันนี้เราพูดกันตรงไปตรงมานะครับไม่งั้นอีกหน่อยนะครับ พี่น้องชาวบ้าน ที่จะคุยกับรัฐมนตรีคุยกับใครก็แล้วแต่คุณอย่าคุยนะ อีกหน่อยมาอ้างกันแบบเนี้ยบอกว่าแล้วผมคุยหรือยัง แล้วผมตกลงหรือยังแล้วเข้าครม.หรือยังแบบนี้ตายครับ ก็วันนั้นมันก็ออกเป็นข่าวอยู่ว่านายกมอบหมายคุณธรรมนัสเนี่ย ไปคุย สังคมไทย เวลาเราได้ยินคำว่าคนนี้มอบหมายคนนี้ไปคุยมันก็จะเป็นที่เข้าใจแล้ว ว่าก็เหมือนกับได้รับมอบอำนาจมามันก็ต้องมีความน่าเชื่อถือ มากพอสมควรแล้วแต่พอเวลาผ่านไป1 ปีมาพูดกันแบบนี้ว่าแล้วผมไปคุยหรือเปล่าล่ะ แล้วผมรับทราบหรือยังล่ะแล้วเข้าครม.หรือยังล่ะเอ้า แบบนี้ก็ตายสิครับ ไม่งั้นอีกหน่อยนายกต้องไปคุยเองหมดนะครับเพราะไม่เช่นนั้นชาวบ้านไม่ไว้ใจละก็จะถามว่าเฮ้ยเนี่ยไอ้นายกส่งคุณมาเนี่ย มันน่าเชื่อถือมันได้เรื่องได้ราวขนาดไหนหรือเปล่า ใช่ไหม เท่านั้นไม่จบหรอกครับไม่จบมาดูคุณธรรมนัสบ้าง นี่คือการทำงานแบบคนที่เรียกว่าเป็นมืออาชีพคนที่จะมาเป็นผู้นำประเทศเนี่ยนะ อันนี้เราพูดกันแบบแฟกต์นะพูดกันแบบคนทำงานนะครับคนทำงานที่ทำงานเป็นแบบมืออาชีพมีวิสัยทัศน์เนี่ยนะครับรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเขาคุยกันยังไง นะ นี่เราพูดกันแบบคนทำงานไม่ได้ว่าจะมาโจมตีพลเอกประยุทธ์นู่นนี่นั่นน่ะเราพูดกันแบบคนทำงานไง ร้อยเอกธรรมนัสโต้กลับพลเอกประยุทธ์ว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนให้สัญญากับชาวจะนะแต่ที่ทำไปทั้งหมดทำในนามคณะตรวจสอบนะ ทำได้ว่าเขาทำในนามคณะตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งพลเอกประยุทธ์เป็นคนแต่งตั้ง เมื่อทำงานจบก็เสนอเรื่องให้พลเอกประยุทธ์รับทราบแล้ว เห็นไหม สวนกลับเลยสวนกลับเลย บอกว่าก็เสนอให้คุณทราบคุณตั้งผมมาเองธรรมนัสบอกแล้วผมก็ส่งรายงานให้คุณรับทราบแล้วหากจะถามว่าครม.รับทราบไหมก็ยืนยันว่ารับทราบครม.ก็รับทราบธรรมนัสบอก พร้อมกับย้ำว่าวันที่นำเรื่องเข้าครม.ก็ถกเถียงกันในที่ประชุมมาเป็นชั่วโมง ก็ถกเถียงกันเป็นชั่วโมง คืออย่างนี้คือพลเอกประยุทธ์ไม่ไหวอะแบบเนี้ยนะไม่ใช่บุคลิกไม่ใช่ลักษณะการทำงานแบบคนที่เป็นผู้นำอะ ถ้าพลเอกประยุทธ์เห็นธรรมนัสยืนยันนะไม่งั้นธรรมนัสโกหกนะธรรมนัสบอกว่าส่งรายงานน่ะก็ซึ่งก็หมายถึง MOU ที่เซ็นกันนั่นแหละ ให้ประยุทธ์รับทราบแล้ว ซึ่งถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่โอเคพลเอกประยุทธ์ต้องยกเลิกตั้งแต่วันนั้นแล้ว พลเอกประยุทธ์ต้องบอกว่าเฮ้ยอันนี้ยังนะ อันนี้ยังไม่ใช่นะ ไปเซ็นอย่างเงี้ยยังไม่ใช่รัฐบาลนะยังไม่ใช่ข้อตกลงนะเป็นแค่การรับทราบนะคุณต้องพูดอย่างนั้น แต่อันนี้คุณไม่ได้โต้แย้งไม่ได้ยกเลิกไม่ได้พูดอะไร ไม่ได้ยกเลิกอ่ะคุณต้องยกเลิกไง พอคุณไม่ยกเลิกทุกคนครับ 1,000,000%ก็จะเข้าใจว่าก็ตามนี้ เพราะไม่งั้นธรรมนัสโกหกพลเอกประยุทธ์ออกมาบอกนะครับว่าตนยังไม่เคยเห็นรายงานยังไม่เคยเห็น MOU ฉบับนั้นตามที่ธรรมนัสบอก อย่างนั้นเนี่ยพอได้นะ อย่างนั้นนี่พอได้แต่ธรรมนัสบอกว่านายกรับทราบแล้ว ถ้านายกไม่เห็นด้วยนายกต้องยกเลิกตั้งแต่วันนั้น ไม่ใช่ว่าปล่อยเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคนก็จะรับทราบ ว่าก็ตามนั้นแหละ คุณผู้ชมดูเถอะครับที่ผมเอาเรื่องนี้มาพูดเนี่ยเพราะว่า ผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องโครงการนะครับนิคมอุตสาหกรรมจะนะว่าควรทำหรือไม่ควรทำแน่นอนครับมันเป็นเรื่องที่ต้องศึกษาคำนึงถึงผลประโยชน์ของชาวบ้านในพื้นที่เป็นหลักนะครับต้องพูดแบบนี้ครับ พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับว่าเอาโรงงานไปตั้งอยู่ข้างบ้านน่ะ นะใจเขาใจเราคุณผู้ชมครับเวลาจะคำนึงถึงเรื่องนี้ต้องเอาคนในพื้นที่เป็นหลัก คนนอกพื้นที่จะพูดอะไรออกไปเนี่ยนะครับต้องคิดว่าเอาโรงงานมาตั้งอยู่ข้างบ้านตัวเองก่อนเอาตรงนี้ก่อน ข้อที่หนึ่ง ส่วนมันจะได้ทำหรือไม่ได้ทำมันจะเกิดไม่เกิดเนี่ยอันนั้นก็ว่าไป แต่วันนี้ มันสะท้อนให้เห็นถึงวิธีการที่รัฐบาลทำกับชาวบ้าน เข้ามาปีผมทวนนะเข้ามาปีที่แล้ว คุณก็ส่งคุณประยุทธ์นี่แหละส่งคุณธรรมนัสมานั่งคุย แล้วก็ทำบันทึกข้อตกลงแล้วชาวบ้านก็กลับไป ตลอดปีที่ผ่านมาชาวบ้านก็รอฟังว่าประชาพิจารณ์ไปถึงไหนแล้วก็ยังไม่เห็นความคืบหน้า มีหนำซ้ำยังเห็นคนบางคนในทุนบางกลุ่มเหมือนกับจะเดินหน้าลักไก่ชาวบ้านด้วยเขาก็อดทนนะไม่ใช่ว่าเห็นนายทุนมาวันสองวันเขากลับมาเลย เขาอดทนขนาดไหนเขารอให้ครบปีอ่ะก็เซ็นกันเดือนธันวาคมปีที่แล้วที่ทำเนียบ เขารอจนครบปีอ่ะ ไม่งั้นเขาก็มาแล้วสิครับตอนม็อบเย้ยวๆอ่ะไอ้คนที่ไปคิดว่าโอ้โหพวกนี้นะมีม็อบไปการเมืองเป็นโทษนะครับถ้าเขาจะการเมืองเขาก็มาผสมโรงกันตั้งแต่ไอ้ตอนเย้ยวๆนั่นสิ เขาก็มาผสมโรงตอนที่มันหึ่มๆมันสิ อันนี้ม็อบการเมืองแทบไม่มีแล้วครับตอนนี้เนี่ย เขารอไงครับ ดูสัจจะชาวบ้านนะ ดูสัจจะชาวบ้านนะเขารอครบปีเขาก็ค่อยมาทั้งที่เขาเห็นความไม่ชอบมาพากลนะ แต่พอเขาบอกมาไม่ถึงกี่ชั่วโมงสลายเขาแล้ว ดู จับเขาแล้วดำเนินคดีเขาแล้ว ทีนี้พอเขาบอกว่าเอ้าก็มาตาม MOU นี่ไงประยุทธ์ก็บอกว่าโอ้ไม่รับรู้รับทราบนี่ ประวิตรก็บอกว่าเฮ้ยประชาพิจารณ์กำลังทำอยู่แต่ก็ไม่ได้ชี้แจงว่าทำถึงขนาดไหนตอบคำถามแบบว่าพ้นไปพ้นไปพ้นไปคือตอบคำถามแบบว่า อย่างเงี้ยเหรอคนเป็นผู้นำบ้านเราอ่ะ ธรรมนัสก็เลยออกมาแฉว่าเฮ้ยคุณตั้งผมไปคุยกับเขา ไม่ใช่ว่าผมไปเองที่ไหนอ่ะ คุณตั้งผมก็เหมือนกับว่าผมก็ได้รับมอบหมายได้รับอำนาจจากคุณไงนี่คือความหมาย แล้วรายงานผมก็ส่งให้คุณรับทราบแล้วครม.ก็เห็นแล้วถกเถียงกันเรื่องนี้เป็นชั่วโมง แล้วอยู่ๆจะมาบอกว่าเฮ้ยครม.รู้หรือยังตกลงหรือยัง ก็โอเคนะคุณธรรมนัสเนี่ยแกก็สวนเลย นะวันนี้คุณธรรมนัสกับคุณประยุทธ์เนี่ยก็จบกัน ยิ่งเรื่องนี้ซ้ำกันไปอีกก็คือนอกเหนือจากจะหักกันแล้วก็ชนกันเลยคุณธรรมนัสก็ไม่ทนไม่งั้นธรรมนัสก็โทษนะครับเป็นภาษาชาวบ้านเรียกว่าธรรมนัสก็หมา พลเอกประยุทธ์มาพูดแบบเนี้ย ธรรมนัสก็สวนดิเอ้ยคุณพูดอย่างนี้ได้ไงเห็นไหมแล้วสุดท้ายนี่เหรอผู้นำ นี่เหรอการทำงานเพื่อชาวบ้าน โจคุณผู้ชมครับ ผมเอามาสรุปให้ฟังชัดเจนนะ ชัดเจนช่วงท้ายของรายการหากอยากสนับสนุนนะทีมข่าว Easy News EasyYukhon นะครับผมมีสินค้ามานำเสนอเช่นเดิมนะครับอันแรกครับคุณผู้ชมครับที่เห็นขาวๆนี่มันเป็นไอ้น้ำแข็งนะครับ ไส้อั่วยุคล มี2แบบนะครับมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ด นะมี2แบบน้ำหนักครึ่งกิโลเลยนะครับชุดละ220 บาท นะถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจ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 เข้ามาหรือเอาชัวร์สุดลิงก์ไลน์ด้านล่างครับกดเข้าไปในไลน์เลยแล้วก็สั่งเข้ามาในแชทไลน์หรือไม่ก็เข้าไปในกล่องข้อความหรือที่เรียกว่า inbox นะครับ inbox ไม่ว่าจะเป็นเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลก็ได้นะครับไส้อั่วครึ่งกิโลเลยนะฮะมี2แบบเผ็ดกับไม่เผ็ดราคาแค่220 บาทไส้อั่วที่ดีอย่างไรก็คือ1ก่อนเลยนะ1สดใหม่เสมอนะครับสั่งมาแล้วถึงทำทำแล้วแพ็คแล้วส่งนะเพราะนั้นเนี่ยได้ของสดใหม่ตลอดเวลาแน่นอน2เป็นสูตรเด็ดมากๆก็คือพูดได้เลยเป็นสูตรบ้านแม่เพื่อนนะครับเขาเอามาขายในนามผมนะครับสูตรบ้านแม่เพื่อนคือเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ เราเวลาไปบ้านเพื่อนในต่างจังหวัดบ้านนี้ก็จะทำกับข้าวอันนี้อร่อยบ้านนี้ก็จะทำอันนี้อร่อยแต่ละบ้านเนี่ยก็จะทำของที่มีความอร่อยอร่อยเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับ บ้านนี้เขาทำไส้อั่วอร่อยมากผมการันตีเลยเพราะผมเป็นคนเหนือไง ผมเป็นคนเหนือกินไส้อั่วมาทั้งชีวิตคนอย่างผมเนี่ยกล้าพูดว่าไส้อั่วนี่อร่อยที่สุดก็กินมาตลอดจนกระทั่งก็ไม่ได้คิดว่าจะขายนะครับจนกระทั่งผมมาเริ่มมีชื่อเสียงและผมก็มีองค์กรข่าวมีทีมงานต่างจังหวัดมีลูกน้องว่ากันง่ายๆที่ต้องรับผิดชอบผมก็มีหน้าที่หาเงินเข้าองค์กรเพราะว่าเป็นผู้นำองค์กรนะครับก็เลยคิดว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีงามอย่างหนึ่งเพราะว่าช่วยทั้งชุมชนช่วยทั้งทีมงานต่างจังหวัดทีมข่าวแล้วก็รถข่าวปันสุขด้วยนะครับมันก็เกิดประโยชน์ในหลายๆอย่างและที่สำคัญเลยนะคุณผู้ชมได้ประโยชน์เพราะว่าได้ทานของอร่อยก็เลยเป็นที่มาที่เอามาขายนะครับอร่อยจริงครับคุณผู้ชมครับชุดละ220 บาทเท่านั้นสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือในลิงก์ไลน์ด้านล่างครับกดเข้าไปสั่งซื้อหรือไม่ก็ในกล่องข้อความ inbox กับ inbox ของเพจ normal ยุคลและก็ easy ยุคลใน inbox เนี่ยหรือว่าในไลน์เนี่ยมันจะชัวร์นะ เวลามันบันทึกข้อความลงไปนะคุณผู้ชมก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับอันต่อมาเป็นแหนมครับนี่เป็นน้ำแข็งเหมือนกันนะออกมาจากช่องฟรีซ แหนมเป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะกล้าพูดได้เลยว่าคนสั่งซื้อซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำอีกซ้ำแล้วเพราะว่าทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าจนบางคนพูดว่าไม่เคยกินแหนมแบบนี้มาก่อนนะ จนบางคนพูดอย่างนี้เลยนะพูดคำนี้ออกมาคุณผู้ชมครับแล้วก็สั่งบางคนเคยสั่งชุดหนึ่งลองดูก่อนหลังจากนั้นก็2ชุด3ชุด4ชุดบางคนสั่งทีเป็น10 20ชุดนะครับ เอาไปทำได้หลายเมนูถ้าคนที่เคยทานแหนมอยู่แล้วเขาก็จะทานดิบกันนะมีผักมีแก้มอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่คนที่ไม่ทานก็เวฟก็ได้คั่วก็ได้เอาไปคั่วกับไข่เอาไปต้มก็ได้โอ้โหได้สารพัดเมนูชุดละ150 บาทนะครับ1ชุดมี10ชิ้น นะ1ชุดมี10ชิ้นเห็นไหมฮะหมูเนี่ยหนังหมูเนี่ยให้เทศบาลตรวจสอบความสะอาดก่อนทุกครั้งนะครับมีหมูมีหนังหมูเห็นไหมพริกขี้หนูสวนสดใหม่เลยนะครับชุดละ150 บาท สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างคอมเมนต์คุณผู้ชมครับชัวร์สุดนะชัวร์สุดเลยเพราะว่ามันจะบันทึกข้อความเอาไว้หรือไม่ก็กล่องข้อความหรือ inbox page EasyYukhon หรือว่า normal ยุคลก็ได้คุณผู้ชมครับทำไมมันถึงอร่อยรู้ไหมก็เพราะว่ามันอร่อย พูดเหมือนกวนนะไม่ใช่ครับ แถวบ้านผมเขากินแหนมแบบนี้มาตั้งนานแล้วแล้วก็ไม่ดังสักทีนึง จะมีเฉพาะกลุ่มเท่านั้นที่เคยไปเมืองปัวจังหวัดน่านจะได้กินแหนมแบบนี้ มันก็ดังแคบๆจนกระทั่งผมก็อย่างที่บอกกันแหละว่าผมโตขึ้นมาทำงานในวิชาชีพสื่อมีหน้ามีตามีหน้าที่การงานคนรู้จักพอสมควรผมก็เลยมาทำ นะหมายถึงว่าเอาของชุมชนนี่แหละมาขาย นะเพื่อช่วยสนับสนุนให้ชุมชนเนี่ยเขามีรายได้เพิ่มขึ้นมาก็เลยเป็นที่มาของแหนมยุคล ประกอบกับวิธีคิดของผมก็คือว่าผมเนี่ยไม่ทำเอารวยนะ ผมบอกว่าผมขอวันละ60 ถึง 80ก็พอทำเท่านี้พอผมไม่ทำเยอะกว่านั้นไม่ต้องถึงขนาดไปทำโรงงานไม่ต้องถึงขนาดจะต้องไปเป็นอุตสาหกรรมอาหารทำเอาร่ำเอารวยจนขายกันทั่วทั้งประเทศไม่เอา ผมอยากให้มันเป็นของโฮมเมดที่ มีความละเมียดพิถีพิถันเอาใจใส่ในการทำทุกขั้นตอน เพราะฉะนั้นเนี่ยประกอบกับวิธีคิดแบบผมประกอบกับของที่มันอร่อยอยู่เดิมแล้วเนี่ยเมื่อมาผสมผสานกันกับการทำงานเอาจริงเอาจังของทีมงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังทั้งก่อนขายขณะขายแล้วก็หลังขายเนี่ย ทุกอย่างมันมาผสมกันคุณผู้ชมครับมันก็เลยอร่อย ของอร่อยมันมีที่มาหมดอ่ะมันจะอยู่ๆแล้วมันจะบางครั้งถ้าว่าของดีของอร่อยนะคุณผู้ชมครับ แล้วทีมงานดูแลไม่ได้เรื่องนะทำงานกันทิ้งทิ้งขว้างๆจากของอร่อยมันก็จะเสื่อมคุณค่านี่คือวิธีคิดแบบผมนะหรือถ้าเอาความโลภเป็นตัวตั้งเนี่ย เฮ้ยเอาอีกขายให้ได้วันละเป็นพันชุดเลยเป็นหมื่นชุดเราจะต้องรวยเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านถ้าคิดแบบนั้นนะครับมันก็คือผมว่าไม่อร่อยหรอกเพราะว่าสุดท้ายเนี่ย ความเอาใจใส่ความพิถีพิถันเนี่ยมันจะลดน้อยลงไปเพราะนั้นเนี่ย ด้วยวิธีคิดแบบนี้มันจะไม่รวยแต่มันจะอร่อยอ้าวนะครับ มันจะไม่รวยมากหรอกแต่มันจะอร่อยนะชุดละ150 บาท1ชุดมี10ชิ้นนะครับ ลองสั่งมาทานดูของแบบนี้ทุกวันเนี่ยนะครับถ้าใครขายของในลักษณะแบบนี้ขอให้คุณผู้ชมมั่นใจไว้เลยว่ามันค่อนข้างจะอร่อยเหมือนเราไปกินของ ร้านอาหารต้นตำรับที่อร่อยอร่อยเช่นกินก๋วยเตี๋ยวหมดคือหมด ต้องลุงคนนี้เป็นคนทำเท่านั้นป้าคนนี้เป็นคนทำเท่านั้นอะไรแบบเนี้ยมันก็จะรู้สึกถึงคุณค่าแล้วก็ความพยายามที่กว่าจะได้รับประทานนะครับแบบนั้นเลยครับชุดละ150 บาทเท่านั้นนี่คือวิธีคิดแบบผมนะครับแล้วก็รายได้1ชุมชนได้ประโยชน์แน่นอนนะครับทีมงานต่างจังหวัดทีมข่าวนะครับที่โลดแล่นทำข่าวเป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ลดข่าวปันสุขเห็นไหมก็เหลือมาที่ผมเหมือนกับเป็นค่าจ้างนะครับค่าจ้างในการอ่านข่าวในการโฆษณาในการมาทำคลิปอะไรต่างๆแบบนี้ก็ไม่มาก นะครับก็ไม่มากสินค้าบางตัวนี่ผมไม่เอาซะด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าอยากให้คนรู้จักของที่เมืองปัวจังหวัดน่านนะครับมาต่อที่นี่ครับ น้ำพริกครับอันนี้เป็นน้ำพริกแมงดานะครับผมมีน้ำพริก2แบบนะ มีแมงดากับปลาร้าชุดละ120 บาทมาพร้อมกับแคบหมูแบบเนี้ยก็อร่อยเหมือนกันนะครับวิธีคิดก็เหมือนกันนะครับสั่งมาแล้วก็ทำแล้วก็แพ็คส่งให้กับคุณผู้ชมนะครับแคบหมูก็เมืองปัวน้ำพริกนี่จากเชียงกลางที่อำเภอก็อยู่ติดอำเภอปัวจะเรียกว่าเป็นอำเภอเดียวกันยังได้เลยนะครับของจังหวัดน่านนะครับแคบหมูน้ำพริกมีแมงดากับปลาร้าปลาร้านี่เป็นปลาร้าสุกนะฮะปลาร้าสุก ชุดละ120 บาทหากคุณผู้ชมสนใจก็จะได้แบบเนี้ยเป็นแพ็คคู่กัน อร่อยแท้แน่นอนนะครับอร่อยแท้แน่นอนนะครับนะ สนใจเพียงว่าสนใจเข้ามาหรือเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับสั่งเข้ามาในไลน์หรือเข้าไปในกล่องข้อความหรือที่เรียกว่า inbox นะครับเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลก็ได้นี่ครับ อันนี้เป็นแคบหมูนะแคบหมูกับน้ำพริก นะตั้งใจทำหมดนะครับทุกอย่างคือเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม ผมไม่ได้มาว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคนในชุมชนแถวบ้านผมเขาก็รู้จักผมหมด นะเขาก็รู้จักผมหมดแล้วบุคลิกผมก็ดูเป็นคนเอาจริงเอาจังทำข่าวนะครับพูดชัดเจนชัดถ้อยชัดคำนะครับ เวลา เราไปพูดคุยเจรจากันที่จะเอาสินค้าที่ดีมาขายเนี่ย เขาก็จะรู้ว่าผมมาซีเรียสนะผมดุนะเบื้องหลังผมก็ดุ นะผมก็จริงจังว่าเฮ้ยไม่ได้ต้องงี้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  ถ้าไม่ได้ก็ไม่ทำนะต้องดีที่สุดให้กับคุณผู้ชมเท่านั้นเพราะนั้นเนี่ยนอกเหนือจากความอร่อยของมันอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ไม่งั้นคงไม่เลือกมาบริการคุณผู้ชมเพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยเป็นคนสำคัญ ด้วยความจริงจังซีเรียสที่ผมเน้นย้ำลงไปนะครับทั้งกับ ทุกอย่าง มันก็เลยจะค่อนข้างออก มาดีคือผมไม่ทำทิ้งๆกว้างๆนะครับ นะ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีกล้วยฉาบด้วยนะมีรสเนยรสหวานลองถามทีมงานเขาดูนะครับแล้วก็มีเนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอด นะครับแล้วก็สินค้าอีกหลายรายการนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นของทานหมด ของรับประทานนะ ตั้งใจทำให้มันดีนะครับตั้งใจทำให้มันอร่อย วันหนึ่งคุณผู้ชมกินข้าวกินปลาสั่งของนู่นนี่นั่นมาทานแล้วถ้าวันไหนคุณผู้ชมนึกอยากจะกินแหนมผมก็แค่อยากแค่ว่าเฮ้ยก็ต้องนึกถึงแหนมยุคลนะมันอร่อยจริงวันหนึ่งคุณผู้ชมอยากจะกินไส้อั่วก็ต้องนึกถึงไส้อั่วยุคลนะหรือน้ำพริกหรือกล้วยฉาบหรือเนื้อหรือหมูแดดเดียวทอดแบบนี้เป็นต้น นะครับ เอาละก็สมควรแก่เวลาวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ